กฎของเวลาคือมันจะไม่ย้อนกลับ ต่อให้เราอยากเปลี่ยนเรื่องในอดีตที่ทำให้เราเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม หรือต่อให้อยากย้อนไปเพื่อรักษาใครไว้สักคน มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เวลาที่เราเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว มันก็ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น อดีตมันจะทำหน้าที่เป็นแค่บทเรียนในการเติบโต ส่วนอนาคตมันคือตอนนี้ที่เรากำลังจะทำ จงใช้ชีวิตให้เต็มที่ อยากทำอะไรก็รีบทำ แค่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็พอ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไร แล้วจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เวลาที่มีค่าที่สุด คือเวลาที่เรามีในตอนนี้ ใช้มันซะให้คุ้มค่ากับเวลาที่มีอยู่